สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวมาเลเซียและลาว นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเลเซีย อินเดียและลาว นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยทะลุ สิบเอ็ด ล้านคนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ดล้านสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน สำหรับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ ห้า อันดับแรก หนึ่ง มาเลเซีย หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ คน สอง อินเดีย เก้าแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คน สาม ลาว เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบ คน สี่ สิงคโปร์ ห้าแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน ห้า กัมพูชา ห้าแสนหกหมื่นสองพันหกสิบ คน จากเพจข่าวมาเลเซียซีน่าและลาวยูทเรดิโอ ก็มีชาวมาเลเซียและลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวมาเลเซียท่านแรกครับ นี่ขนาดยังไม่รวมนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่เดินทางเข้าไทยเกือบอีกหนึ่งแสนคนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะ ไปพวกเราชาวมาเลเซียไปเที่ยวไทยกันเถอะ ขนเงินริงกิตไปให้คนไทยเยอะๆ เศรษฐกิจไทยจะได้แซงมาเลเซีย ท่านต่อไปครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติสำหรับมาเลเซียหน้าเก่าก็หายหน้าใหม่ก็ไม่เข้า แถมคนมาเลเซียก็กลายเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอันดับหนึ่งที่เข้าไทยอีกด้วยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามาเลเซียทำงานได้ยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อไปครับ ค่าอาหารและโรงแรมในประเทศไทยถูกกว่าที่รัฐเคราปาริสตังกานูและกันตันมาก ไม่แปลกที่คนมาเลเซียหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวในประเทศไทยเยอะขนาดนี้ หนึ่งในนั้นก็มีฉันและครอบครัวด้วย ท่านต่อไปครับ ฉันยังไม่เคยไปเที่ยวประเทศไทยเลยสักครั้งมีแต่เพื่อนและคนรู้จักที่เคยไปเที่ยวแล้วเล่าให้ฟังว่าเที่ยวประเทศไทยสนุกราคาไม่แพงคุ้มค่ามากกว่าเที่ยวในมาเลเซีย หวังว่าปีหน้าจะมีโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวประเทศไทยนะ ท่านต่อไปครับ ทำไมคนมาเลเซียแห่ไปเที่ยวประเทศไทยและทำไมไม่ไปเที่ยวเคด้าลังกาวีหรือปารีส ทั้งที่มีทุกอย่างครบเหมือนภูเก็ตและหาดใหญ่ เหตุผลก็เพราะค่าใช้จ่ายในมาเลเซียหนึ่งวันจะอยู่ในประเทศไทยได้หนึ่งอาทิตย์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยค่าใช้จ่ายสำหรับท่องเที่ยวในมาเลเซียแพงกว่าในประเทศไทยเยอะมาก ในมุมผู้บริโภคก็ต้องเลือกสิ่งที่ถูกกว่าอยู่แล้วถ้าคุณภาพที่ได้รับเท่ากัน แต่สำหรับฉันคิดว่าเที่ยวในประเทศไทยคุ้มค่ามากกว่าในมาเลเซีย ท่านต่อไปครับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมปีนี้เกาะลังกาวีถึงได้เงียบจังก็เพราะคนมาเลเซียหนีไปเที่ยวเกาะภูเก็ตกันหมด คนมาเลเซียรวยนะไปเที่ยวต่างประเทศเยอะมาก แค่ประเทศไทยก็เกือบสองล้านแล้วนี่ยังไม่รวมประเทศอื่นอีกนะ ท่านต่อไปครับ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องหลักศาสนามนุษย์ทุกคนรักอิสระความสุขสนุกสนาน เช่นกันกับคนมาเลเซียก็ชอบถึงได้เลือกที่จะไปเที่ยวประเทศไทย ผู้หญิงมาเลเซียโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นไปเที่ยวประเทศไทยบางทีพวกเธอก็ไม่สวมฮิญาบ ท่านต่อไปครับ ปีนี้การท่องเที่ยวในมาเลเซียเป็นอัมพาตต่างจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เช่นไทยแลนด์และเวียดนามที่กำลังโกยเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะไทยแลนด์ที่นักท่องเที่ยวมาเลเซียขนเงินริงกิตไปใช้เป็นอันดับหนึ่ง ท่านต่อไปครับ อดีตมาเลเซียเคยเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเข้มแข็ง ภายใต้คำขวัญตูลี่เอเชีย แหล่งท่องเที่ยวสำคัญจะอยู่ที่มาเลเซียตะวันออกที่เต็มไปด้วยธรรมชาติป่าไม้ภูเขาบนเกาะบอร์เนียว ท่านต่อไปครับ ข้อมูลนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไทยตามช่องทางต่างๆ โดยประมาณ สนามบินสุวรรณภูมิ หก ล้านคน สนามบินภูเก็ต สอง ล้านคน สนามบินดอนเมือง หนึ่ง ล้านคน ด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดา เจ็ดแสน คน และด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย สี่แสน คน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ช่องทางด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดา เจ็ดแสน คนคิดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซียมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เที่ยวทางภาคใต้ของไทย ส่วนอีกหนึ่งล้านกว่าคนก็ไปกรุงเทพโดยสายการบิน การท่องเที่ยวไทยต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวมาเลเซียนะ ทัศนคติของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับ ขอแสดงความยินดีกับการท่องเที่ยวไทยด้วยสำหรับปีนี้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนการท่องเที่ยวมาเลเซียก็ต้องแก้ไขปรับปรุงกันต่อไป หวังว่าปีหน้าจะดีขึ้นมียอดนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้น ปีนี้ต้องยอมรับว่าไทยแลนด์มาแรงจริงๆ ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ แน่ใจนะคนลาวเกือบ แปดแสน คนที่เข้าไทยจะเป็นนักท่องเที่ยว คิดว่าส่วนใหญ่จะไปหางานทำมากกว่า ถือพาสปอร์ตเข้าไทยในนามนักท่องเที่ยวแต่พอครบ สามสิบ วันก็ไปสแตมป์พาสปอร์ตเข้าออกใหม่ ท่านต่อไปครับ เอาดีๆนะ อันดับสามไปเที่ยวหรือไปทำงานเกือบ แปดแสน คนที่เข้าไทยถูกกฎหมายและนับได้ ส่วนที่เข้าไปโดยผิดกฎหมายมีเป็นล้าน ประเทศลาวจะกลายเป็นเมืองร้างแล้ว เพราะประชากรหนีเข้าไปทำงานในประเทศไทยกันหมด ท่านต่อไปครับ คนลาวที่เข้าประเทศไทยเกือบ แปดแสน คน ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปท่องเที่ยวจริง ส่วนอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปหางานทำ โดยจุดหมายปลายทางส่วนใหญ่ของแรงงานลาวอยู่ที่กรุงเทพและเขตปริมณฑล ประเทศไทยคืออู่ข้าวอู่น้ำของคนลาว ท่านต่อไปครับ เงินกีบเฟ้อเศรษฐกิจตกต่ำอย่างหนักคนลาวก็ไม่สะทกสะท้านกินเที่ยวต่างประเทศเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่แหละคือนิสัยของคนลาว วันนี้ขอให้มีความสุขสนุกสนานก็พอส่วนพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมัน ท่านต่อไปครับ คนไทยจะเรียกคนลาวที่เข้าไปขายแรงงานในประเทศไทยว่าแรงงานต่างด้าว ส่วนคนที่มาจากประเทศที่เจริญแล้วคนไทยจะเรียกว่าคนต่างชาติ แค่นี้ก็พอจะรู้แล้วว่าคนไทยมองคนลาวยังไงแล้วยังอยากจะไปทำงานที่ประเทศไทยอีกหรือ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คำว่าต่างด้าวเป็นภาษากฎหมายของไทยคนไทยเขาไม่ได้ดูถูกเหมือนอย่างที่คุณคิด ไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเมียนมาหรือประเทศไหนถ้าเข้าไปทำงานในประเทศไทย เขาก็เรียกแรงงานต่างด้าวด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละเข้าใจไว้ด้วย ท่านต่อไปครับ ประเทศลาวเศรษฐกิจดี จี ดี พี โตแบบก้าวกระโดดคนลาวมีรายได้มากขึ้นจัดว่ารวยก็ได้ ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรดีมีเยอะจัด ก็ไปเที่ยวไทยใช้จ่ายแบบชิวๆใครจะกล้าว่าก็คนมันรวย ขอโทษนะที่พูดคือประชด ท่านต่อไปครับ คนไทยก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอันดับหนึ่งของประเทศลาวเหมือนกัน สงสัยคนไทยอยากจะกินไก่ย่างราคาตัวละ ห้าแสนกีบ ไม่แน่ถ้าได้ลองกินอาจจะไม่อยากมาเที่ยวประเทศลาวอีกเลยตลอดชีวิต ท่านต่อไปครับ คนมาเลเซียเข้าไทยเป็นนักท่องเที่ยวจริงอยู่ไม่ต่ำกว่า ห้า วัน ส่วนคนลาวเข้าไทยมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคไปเช้าเย็นกลับเงินบาทมีเท่าไหร่ก็ไม่พอสำหรับกลุ่มนี้ กลุ่มที่สองมีจำนวนมากที่สุดเข้าไปหางานทำ ท่านต่อไปครับ เที่ยวเมืองลาวดีที่สุดมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่น่าค้นหา ธรรมชาติสวยงามกองหลอนก็บริการนักท่องเที่ยวดีมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยที่พวกเขาให้ความสนใจเป็นพิเศษกองหลอนลาวดังมากในโซเชียลไทย ท่านต่อไปครับ การที่คนลาวออกไปเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ค่าเงินบาทในลาวแข็งค่าขึ้นและค่าเงินกีบอ่อนค่าลง เพราะความต้องการเงินบาทในลาวมีสูงกว่าเงินกีบ ต้องแลกเงินบาทก่อนเข้าไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยเพราะธนาคารและร้านแลกเปลี่ยนเงินในประเทศไทยไม่รับเงินกีบลาว เลยต้องแลกในลาวก่อนเข้าไทย ทำให้เงินตราต่างประเทศในลาวไหลออกนอกประเทศส่งผลให้ค่าเงินกีบอ่อนปวกเปียก ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ คนไทยพูดว่าคนลาวเข้าไปเที่ยวแล้วไม่ยอมกลับส่วนมากจะหางานทำเลย แถมยังถามอีกว่าทำไมไม่ไปทำงานที่เวียดนามบ้านพี่เมืองน้องของลาว มันก็เป็นเรื่องจริงนะ แล้วทำไมคนลาวไม่ไปเที่ยวหรือทำงานที่เวียดนาม นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวมาเลเซียและลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ